สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบพัฒนาตนเอง นั่นก็คือการเลือกเสพสื่อ เห็นไหมคะว่าข่าวปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะได้ยินได้ฟัง หรือเราเลื่อนไปเห็นไปดู ส่วนมากจะมีแต่ข่าวสังคม และเป็นข่าวที่เป็นข่าวในเชิงลบ เวลาที่เราเสพสื่อแล้วเราไม่ได้พิจารณาอย่างดี เรามีความคิดเห็นหรือเราอินไปกับข่าวนั้นๆ ส่วนใหญ่แล้วเราจะได้รับพลังลบมาโดยที่ไม่รู้ตัว และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะมองข้าม นั่นคือเราจะได้รับความรู้สึกลบๆติดมาด้วย จากการเขียนคอมเมนต์หรือการวิพากษ์วิจารณ์ข่าว ซึ่งสารพัดอย่างนั้นคือเรื่องของการพิจารณาโดยฝ่ายเดียว การรับฟังข่าว การดูข่าว หรือการเลือกเสพสื่อนั้นสำคัญมากๆสำหรับทัศนคติและพลังที่เราจะได้รับในแต่ละครั้ง สังเกตดูนะคะ เรื่องไหนเป็นลบอย่ารับเข้ามาค่ะ